ชวนหนูน้อยมานับเลขกับคุณครูค่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับอีกที นับอีกที ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีเลข1ถึง10มาฝากแล้วก็มีผักผลไม้มาให้เด็กได้ฝึกนับกันด้วยค่ะเราไปนับกันเลย เริ่มที่เลขแรกนะคะเลข1เลข1มากับสับปะรด1ลูกนับ1นะคะแล้วก็ชูนิ้ว1นิ้วต่อไปนะคะเลข2มากับแตงโมนะคะแตงโมก็ต้องมี2ชิ้นเอานับค่ะ1 2แล้วก็นับนิ้วด้วย1 2 2นี่คือเท่านี้นะคะต่อไปเลข3เลข3นะคะก็จะมีสตรอเบอรี่3ลูกเอานับ1 2 3คราวนี้เรามานับนิ้วกันด้วยค่ะ1 2 3ต่อไปเลข4เลข4เป็นแอปเปิ้ลเอานับ1 2 3 4อันนี้ก็คือแอปเปิ้ล4ลูกแล้วคราวนี้เรานับนิ้วกันบ้างนะคะ1 2 3 4อันนี้คือ4นิ้วนะคะต่อไปเลข5เลข5ก็เป็นรูปอะไรดีรูปส้มนะคะคราวนี้เรามานับส้มให้ได้5ลูกค่ะเริ่ม1 2 3 4 5ได้5ลูกแล้วนะคะต่อไปมานับนิ้วมือให้ได้5บ้าง1 2 3 4 5 5นิ้วคือเท่านี้นะคะ5นิ้วแล้วนะคะคราวนี้เรามาดูเลข6เลข6เรามานับกล้วยกันค่ะเริ่ม1 2 3 4 5 6คราวนี้เรามาลองมานับนิ้วกันบ้างนะคะ1 2 3 4 5 6 6คือเท่านี้นะคะหรือจะเท่านี้ก็ได้6เหมือนกันนะคะต่อไปเลข7เลข7คราวนี้คุณครูมีมะเขือม่วงมาฝากเด็กๆค่ะมะเขือม่วงก็คือผักชนิดหนึ่งนะคะเราไปดูเลยค่ะ1 2 3 ม 4 5 6 7ได้มะเขือม่วง 7 แล้ว คราวนี้เรามานับนิ้วกันบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 นิ้วนะคะ 7 นิ้วเท่านี้ก็ได้ หรือจะเท่านี้ก็ได้นะคะ 7 ต่อไปเลข 8เลข 8 นะคะ คุณครูมีมะเขือเทศมาฝากค่ะ เอาเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 คราวนี้เรามานับนิ้วกันบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 นิ้วนะคะ คือเท่านี้นะคะ หรือจะแบบนี้ก็ได้นะคะต่อไปเลข 9 นะคะ เลข 9 คุณครูก็มีรูปแครอทมาฝากเด็กๆนับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9คราวนี้นะคะ เราได้เลข 9 ไปแล้ว ต่อไปเลขสุดท้ายนะคะ เลข 10 เลข 10 มี 1 กับ 0 นั่นเองนะคะ คราวนี้คุณครูก็มีพริกมาฝากค่ะ เริ่มนับพริก 10 เม็ดได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คราวนี้เราก็นับครบ 10 แล้วนะคะ นิ้วเราบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่นะคะ เราได้ 10 แล้ว 10 นิ้วแล้วนะคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนการนับเลขการเรียนรู้ต่างๆด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเราอาจจะลืมได้ค่ะ